Is it like the ocean? Pull me closer again. How deep is your love?
โลก็สวัสดีนะพวกผมในเกมครับเที่ยวเล่นไมครับการของเซเวเชียลโหมดทีมครับผมโอเค ครับน้องอเล็ก เฮ้ย
ปกกระปกมากพี่
Oh no baby so high
เปิดมาเปิดมาเจอแต่เบ็ดตุปลากับพี่ขุด คืออะไร
เฮ้ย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 
ไม่เอากางเกงทองมาให้ผมมา
เออนี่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 ข้างๆไปบุกข้างๆกันนี่
แบบนี้นี่เอง
พร้อมยังเนี่ยเร็ว
ยังครับยังไม่พร้อมต่อบล็อกเลย อ้าวหลงวางเอ็นวิวกลางทางไปดีตาดีนะครับ
ดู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 มึงลาดกูหมดเลยไอ้สัตว์ เย็ดแหมม มึงลาดกูหมดเลยนี่
ไปดีแล้ว เออเอาไอ้นี่มาหน่อยพี่กางเกง
เกงอะไรวะ เอาแบบมา
กางเกงเหล็กอะ
ขึ้นขึ้นมาเกงเหล็กใส่ไม่มีเกงเหล็ก
ก็ไอ้ที่พี่ใส่อันตะก่อนอะเออ
มันลงมา
หายไปไหน
มันลงไปอยู่ในก้นบึ้งละ
โอ้
มือลั่นมือลั่นโทษทีไอ้หนูอย่าร้องไห้นะจ๊ะ
พี่หนึ่งเอ้ย
เอ้ยอะไรไอ้หนูมือลั่นนิดนิดหน่อยหน่อยหน่อยอย่ากดกันเลย
น้องลิงเอ้ยพี่หนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ถึงไม่ถึงเลยอืมอืมอืมถึงถึงถึงก็เรียกว่าใจถึง นี่เป็นไงล่ะโหด
ใจถึง what the fuck เฮ้ยกระโดดพลาดตาย
โหด โอ้ยเฮ้ยเกือบด่าควายแล้ว เฮ้ยเล็กมาจะเอาอะไรมานี่เดี๋ยวถึงเกน้องนี่ของโหดอยู่นี่
เอากางเกงที่พี่ใส่เอามา
ข้างหลังมึงเนี่ย
เอากางเกงที่พี่ใส่เอามา
เออ นี่ ไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นอะ นี่อะไรนะธนูเอาไป นี่อะไรนะเอ็นวิว
เอาลูกธนูมาดิ
ธนูมียี่สิบกว่าลูกเอง
เอ้ยให้ธนูมา ลูกธนูมาดิ
เอาไป คนละครึ่ง
มีถังลาวาไหม
ไม่มีมีแต่ถังน้ำ
อ๋อ
พร้อมยัง
ไม่พอผมจะไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเข้ากลาง
เออเข้ากลางดีกว่า
มาพี่หนึ่งทางนี้ทางนี้
อะไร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 เอ้ยโดน <laughs> กำตามสนอง
โอเคไปละเดี๋ยวแม่ละ
กำตามสนองครับผม ไอ้ดูไหมไอ้อะไรวะกำลังสนองอเล็ก แม่งปลาอะไรเนี่ยโอ้โห โคตรรวดเร็วเลยเล็กแม่งโคตรกากเลยโอ้โห อะไรวะแม่ง ทิ้งเราอะกากแล้วทิ้งเราให้เห็นว่าบอกแล้ว เออกากแล้วมันทิ้งเรา เฮ้ย เช็ดเป็ด ไอ้ท่านมันจะมาตุ๋ยเราเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ย อะไรหนู อ่าเป็นไรน่ะนาย เฮ้ย แม่งลาดกูไอ้ห่าลาดกูทำไมลาดกูทำไม เฮ้ย อ้าวลูกหมดลืม หาแล้วยิงตรงลูกหมด งานหยาบแล้วไหมล่ะ ยิงจนลูกกระสุนหมดรอมันมาที่เหลือก็อุ้ยมันมาแล้วมาแล้ว อืมโอเคไปเจอ part หน้าสวัสดีก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับเย้อเล็กแม่งโอ้โหโคตรกากกันหนีไปแล้วโอ้เจอ part หน้าเย้